อ่ะพี่ตังตอนนี้ลิงจะออกมาตอนลิงจะอยู่ไหน
อยู่ข้างในอะสิ
อ๋ออยู่ข้างในเหรอ ตรงนู้นใช่ไหมนั่นน่ะตรงนู้นใช่ไหมพี่ตังนั่นน่ะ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  นั่นน่ะอยู่ตรงนั้น ขอดูก่อนไม่รู้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องซูมก่อนนะ ขอซูมก่อนนะ แบบมันจะทำเป็นสี่เหลี่ยม ก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้โห เราให้ลิงมันออกมาก่อนลิง เดี๋ยวลองซูมไปที่ประตูดูนะพี่ตัง พี่ตัง พี่ตังเดี๋ยวลองซูมไปที่ประตูดูนะ ซูมก่อน อยู่ตรงนู้นนี่แหละ นี่คือซูมนะ นานจังเลย อันนี้คือนานอยู่นะ เนี่ย จะออกมาตอนบ่ายสองประมาณ5 นาที มอสเปิดหน้าหน่อย เห็นแล้วใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้พี่ถ่ายวิดีโอ ถ่ายลิงไงไม่เห็นเหรอ เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆสิ อาปาก ปอดเม็ด อาปากดูฟันหน่อยขอดูฟันหน่อย ฟันเป็นยังไง พี่ดูก่อนนะ โอเคเรียบร้อยดีนะ ถ้าฟันผุรีบไปเลยนะมอส โอ้โหหน้าไงลิง เฮ้ยเรื่องมันใส่กางเกงใน โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ ครูและนักเรียนจากทุกสถาบันครับศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เวทีการแสดงของลิงอุตังแสนรู้แห่งนี้ครับเอาละก่อนที่ทำการแสดงนี้ครับต้องขอแนะนำตัวให้กับน้องๆได้รู้จักกับอุตังของเรากันสักก่อนครับขอเสียงตบมือต้อนรับน้องพลอยเลยครับ
โหพี่ตัง ลิงตัวยังใหญ่เลย
ขอบพระคุณมากครับน้องพลอยนะครับเป็นลิงอุตังครับวัย7 ปีครับ
ได้เลย
มาแล้วทักทายกับน้องๆกันหน่อยดีกว่าครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะทีนี้เรายิ้มหวานๆทักทายกับน้องๆกันหน่อยดีกว่าครับยิ้มหวานๆได้ไหมลูกสบายหน่อยยิ้มหวาน ยิ้มหวานได้ไหมลูกยิ้มหวานกันแล้วยิ้มหวานสมาย นี่ยิ้มหวานยิ้มหวานเอาแบบน่ารักน่ารักให้กับน้องๆดูแบบนี้ครับน่ารักนะ น่ารักไหมครับนี่ครับนี่คือความน่ารักนะความเฉลียวฉลาดของน้องต่างเรานี่เองเอาล่ะเราทักทายกับน้องๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาแบบนี้ดีกว่าครับทักทายกับคุณตังของเรากันบ้างดีกว่าทักทายกันเลยลูก Give me five what's up man yo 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 นี่ สายฮิปฮอปสายฮิปฮอปเห็นอย่างนี้นะครับจับมือกันได้ด้วยจับมือกันหน่อยได้ไหมล่ะ shake hand จับมือ
โอ้โห เห็นหรือยังลิงอ่ะลิงอ่ะ
มันใช่ที่ไหนเรา โอ้โหแฉะมือไปหมด ขอจับมือเลยยกเท้าขึ้นมาเชียร์เอาไป shake hand จะไปดิ ต้องอย่างนี้เลยต้องอย่างนี้อ่ะหอมหน่อยนะลูก kiss นี่หอมก็ได้แล้วเนาะโอ้โห เลอะเปิดเปื้อนมือไปหมดเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งเช็ดไม้เช็ดมือกันหน่อยลูกเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ยเอาไปเช็ดด้วยเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วลูก
อันนี้คือเขากำลังพูดอยู่ พี่ ตอนนี้เขากำลังพูดอยู่
แล้วทำไมถึงเอาไปเช็ดตรงนั้น อ้าวยังไม่เลิกเช็ดอีกเอาขึ้นมาเลย โอ้ย ส่งมาดีๆก็ได้ ส่งมาให้ดมอีก ไม่เอาเลยครับเอาแบบนี้ดีกว่าครับน้องๆครับให้อุตังเราครับได้แสดงความสามารถกันดีกว่าอุตังที่น้องๆเห็นอยู่นี่นะครับมีความแข็งแรงมากกว่ามนุษย์ครับถึง3เท่าด้วยกันครับแขนและขาของเขาเนี่ยประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเลยซึ่งเขาเอาไว้ห้อยโหนกิ่งไม้เลยครับวันนี้ครับน้องพลอยเราจะมาแสดงความสามารถทางด้านร่างกายครับพร้อมไหมลูกพร้อมแล้วลงมาเลยครับ เตรียมพร้อม sit up โชว์เลยไป อ้าวไป ไปเริ่ม1 2 3 4 5เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะลุกขึ้นมาเคลียร์กันก่อนเลย โอ้โห ให้มา sit up โชว์ six pack ตัวเองมานอนชักกระเดียวกระเดียวกระเดียว ถามจริงๆเหรอถามจริงๆลูกไหวไหมเนี่ย ยังไหวอยู่แสดงว่ายังไหวอยู่ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้นะโอเคยังไหวอยู่ทีนี้เรามาคุยกันต่อดีกว่าอุ้ยเราจ้า แล้วทำไมมายืนแก้ผ้าอย่างนี้ล่ะ อายเขาไม่อยากอายทำไม ดึงเข้าไปเลยกางเกง ให้รู้จักอายน้องๆเขาบ้างเลย
โอ้มายืน
เรานี่นะนิสัยไม่ดีเอาแบบนี้ดีกว่าครับน้องๆเรามาทำความรู้จักกับอุตังของเรากันสักนิดหนึ่งครับอุตังที่น้องๆเห็นอยู่นี่นะครับมีถิ่นกำเนิดครับอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียครับส่วนมากเขาจะอาศัยอยู่ตามเกาะสุมาตราหรือว่าเกาะบอร์เนียวครับสำหรับอาหารการกินนะครับจะรับประทานผลไม้เป็นอาหารหลักอายุโดยเฉลี่ยของเขาจะอยู่ที่
ปิดปิดปิด ปิดไว้ปิดไว้ ถ้าเห็นว่ายืนแก้ผ้าน่ะก็ปิดไปเลย
40 ปีถึง 50 ปีกันเลยทีเดียวครับน้องพลอยผมถามคุณจริงๆเหอะวันนี้มีอะไรมาโชว์ให้กับน้องๆได้รับชมกันอีกไหมครับ วันนี้เขาบอกว่าเขามีความสามารถพิเศษอยากจะมาโชว์ให้กับน้องๆได้รับชมกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ อ่ะเรามาดูซิว่าวันนี้เขาจะเอาอะไรมาโชว์อ่ะอุปกรณ์ครับน้องๆดูนี่เลย ลูกกอล์ฟลูกนี้ครับ อีกหนึ่งอย่างครับผ้าเช็ดหน้าพอดีครับ พร้อมแล้วรับไป เอาไปหนึ่งสองสาม หายนะครับ เอามาทำไมแล้ว โอ้โหทำไมไม่ออกไป อายเขาไม่ได้อายน้องๆทำไม โอ้โหเอาคืนมาเลย ยังมีหน้ามาขอตบมือกับน้องๆอีกแหมเรานี่นะอ้าวไม่เป็นไรเอาไปที่ความสามารถต่อไปดีกว่าครับน้องๆความสามารถในด้านการกีฬาครับ อะไรเอ่ย จักรยานวันนี้ขี่จักรยานโชว์กันหน่อยอ่ะขึ้นมาเลยอ่ะพร้อมแล้วไปครับซิ่งเลย
ปั่นจักรยาน
เอามาทางนี้ทางนี้จับมือกันหน่อย จับมือกันหน่อย เรามาที่ความสามารถต่อไปกันดีกว่า มาโชว์สเต็ปกันหน่อยลูก โชว์สเต็ปการเต้นการแดนกันหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลอยด้วยครับ และนี่ครับก็คือความน่ารักครับความฉลาดแสนสนครับของน้องคุณตังของเราในวันนี้ครับการแสดงวันนี้ครับต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนน้องๆนะคะลูกออกจากที่นั่งนะคะ ตรวจเช็คดูสิ่งของสัมภาระของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลุกไปทีละโรงเรียนนะลูกนะ
แล้วก็จะกลับโรงเรียนแล้ว
ไปได้ไหมเนาะ
ไปกันเลย
สีฟ้า